การที่เราสูญเสียสิ่งสิ่งหนึ่งไปแล้ว เราจะได้สิ่งที่ดีกว่ากลับมาจริงไหมคำพูดนี้จะจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับ สาม ปัจจัยหลักๆ ข้อที่ หนึ่ง เราทำอะไรหลังจากสูญเสียสิ่งนั้นไป ถ้าเราหยุดอยู่กับความเจ็บปวด ไม่เรียนรู้อะไรจากมัน โอกาสที่จะได้สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยก็อาจจะมาไม่ถึงง่ายๆ แต่ถ้าเราใช้การสูญเสียนั้นเป็นแรงขับ เพื่อพัฒนาตัวเอง ปรับทิศทางชีวิต สิ่งที่ดีกว่าก็มักจะมาได้จริงๆ ข้อที่ สอง ความหมายของคำว่าดีกว่าสำหรับเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน บางครั้งสิ่งที่ดีกว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งนั้นเนี่ยต้องยิ่งใหญ่กว่า สวยกว่า มันอาจจะเป็นความสงบในใจ การมีสุขภาพที่ดี หรือความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากขึ้น ซึ่งตอนที่เราอยู่กับสิ่งเดิมอะเราอาจไม่มี ข้อที่ สาม มุมมองของเราต่อการสูญเสีย ถ้าเรามองว่ามันคือจุดจบ เราก็จะติดอยู่ในความรู้สึกว่างเปล่า แต่ถ้าเรามองว่ามันคือการเคลียร์พื้นที่ให้กับสิ่งใหม่เข้ามา เราก็จะเปิดโอกาสให้สิ่งที่ดีกว่านั้นเกิดขึ้นได้จริง